ครับเพื่อนๆผมไวรัสสิบสามครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆมาดูต้นผักชีนะครับสำหรับต้นผักชีพวกนี้ก็ มีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับที่ผมว่าจะลองปลูกไว้ทำพันธุ์ดูนะครับอายุเวลาก็อยู่ประมาณสองเดือนหรือสองเดือนนิดๆนะครับแต่ว่าปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าวันก็จะได้รับประทานนะครับหลังจากที่เราเอามาเพาะก็จะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม วันออกเป็นต้นแล้วก็เป็นต้นเบี้ยเล็กๆนะครับแต่ว่าในส่วนที่เป็นต้นเบี้ยเล็กๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราปลูกแบบกระจายเป็นแปลงใหญ่ๆนะครับความโตความสม่ำเสมอก็จะน้อยแต่ถ้าเกิดว่าเรามาปลูกที่ใส่ไปในหลุมเพาะถาดนะครับเป็นถาดที่เราเพาะเมล็ดพันธุ์พวกเนี้ย แล้วเรามาปลูกเนี่ยก็คือจะเร็วกว่าสวยกว่าแล้วก็ดีกว่านะครับทั้งๆที่ระบบวิธีการจัดการก็จะเหมือนๆกันคล้ายๆกันนะครับอย่างพวกนี้นะครับก็จะเป็นอายุเวลาอยู่ที่ประมาณ สองเดือนนิดๆนะครับ ก็เริ่มออกดอกออกอะไรแล้วนะครับก็ผมจะลองทำดูให้เป็น ก็คือให้เขามาเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับ การทำเมล็ดพันธุ์นะครับเท่าที่ศึกษาดูหลายๆอย่างนะครับการทำเมล็ดพันธุ์พืชไม่ควรที่จะปลูกในขณะที่หนึ่งต้นเพราะว่าเกสรสปอร์อะไรต่างๆนะครับก็คือเขาจะไม่ผสมพันธุ์กันเองทำให้มีลักษณะที่แคสแกน ต้องมีลักษณะที่ แบบนี้นะครับเกสรอะไรต่างๆนะครับเวลาลมปลิวเขาก็จะโดยประมาณนี้หรือมีแมลง ต่างๆมีผึ้งมีชันโรงมีอะไรต่างๆที่มาทำเกี่ยวกับการผสมเกสรนะครับพอผสมเกสรเสร็จปุ๊บก็จะทำเป็นให้ เมล็ดพันธุ์หรือต้นเขามีความแข็งแรงนะครับจึงเหมาะที่จะปลูกไว้เป็นคู่นะครับ สำหรับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นต้นที่ใหญ่มากนะครับหลังที่ผสมเกสรอะไรเสร็จปุ๊บผมก็จะเอาออกหนึ่งต้นนะครับ หนึ่งต้นที่ผมเอามากินปีใหม่นะครับที่ผมเอามากินของปีใหม่เนี่ยก็ หนึ่งต้นนี่ก็พอเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำกับข้าวทำอะไรต่างๆนี่ถือว่าพอเลยเดี๋ยวจะมาถอนให้เพื่อนดูนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนที่จะถอนผมถอนไปแล้วต้นหนึ่งนะครับที่ทำลงหน้าปกนะครับก็คือในส่วนส่วนนั้นอ่ะ คือรากของเขานะครับรากผักชีเอาไปต้มน้ำซุปต้มอะไรนะครับจะเหมือนกับต้นโสมเลยนะครับจะมีความหอมความอร่อยนะครับแล้วก็เง่าเขาจะใหญ่นะครับเดี๋ยวจะลอง ดึงให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ <coughs> เนี่ยครับ ส่วนนี้นะครับเราก็จะตัดอยู่ประมาณส่วนนี้นะครับ ตัดเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เอาไปล้างน้ำทำความสะอาดเอาไปต้มนะครับทำเป็นน้ำซุป รับประทานกินจะมีลักษณะที่หอมมากเลยนะครับหอมมากๆเลย ลองเอาไปทำอาหารดูนะครับเหมาะและอร่อยมากนะครับ สำหรับความใหญ่ความแรงของนี้ก็ดูนะครับ ต้นเดียวนี่กินพอเลยนะครับสำหรับต้นเดียว แต่ถ้าจะเกิดว่าเพื่อนๆคิดว่าอาจจะมันแก่เกินไปกินไม่อร่อย มันจะมีส่วนนะครับ มันจะมีส่วนหลายๆส่วน ส่วนที่เป็นใบแก่ๆนะครับ เราสามารถเอาออกเอาไปทำพวกต้มน้ำซุปทำอะไรพวกยำหรือว่ากินสดกินอะไรได้นะครับ เนี่ยจะมีพวกส่วนอ่อนๆอยู่อีกเต็มเลยนะครับ ส่วนอ่อนๆนะครับ สามารถรับประทานกินได้หมด ส่วนไหนที่เป็นส่วนที่แก่ๆในช่วงข้างล่างเนี่ยเราก็เอาไปต้มน้ำซุป เวลาเราต้มไปมันก็จะเปื่อยนะครับ ก็จะเอาไปรับประทานได้นะครับ และอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเท่าที่ผม ลองหว่านไปดูนะครับ การหว่านมันก็จะไม่สม่ำเสมอนะครับ ที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆ เพาะใส่ถาดใส่อะไรก็คือ เวลาเราหว่านไปก็จะไม่ค่อยเสมอกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เราเพาะใส่หลุมถาดแล้วเอามาปลูกนะครับ ความสม่ำเสมอความโตนะครับ มันก็จะแตกกอก่อนนะครับ จะมีการแตกกอได้มากกว่า แล้วก็จะโตได้มากกว่า ส่วนตัวนู้นก็จะขึ้นถี่นะครับ ขึ้นถี่ได้ทรงสูงแล้วก็เป็นรีบๆนะครับ จะไม่ค่อยเหมาะนะครับ นิยมให้เป็นแบบเพาะกล้าแล้วค่อยเอามาลงดินจะดีกว่านะครับ การบำรุงดูแลรักษาก็รดน้ำ วันหนึ่งสักอยู่ประมาณถ้าท่อแบบนี้ก็อยู่ประมาณสักสามลิตร แล้วก็ ถ้าเกิดใส่ปุ๋ยก็เป็นพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนี่ก็ มีสูตรหลายๆสูตรนะครับ อย่างขี้หมูขี้หมูกินใบ ขี้ไก่กินผล ขี้วัวกินลูกอะไรต่างๆนะครับ ก็เป็นความเชื่อแล้วก็แตกต่างกันไป แต่ว่าก่อนที่เราจะนำมาใส่เราก็ควรที่จะให้พวกแก๊สไข่เน่าแก๊สมีเทนอะไรต่างๆ ที่อยู่ใน พวกดินนะครับ หมดก่อนขึ้นไปต้นเล็กๆ แล้วค่อยนำมาปลูกนะครับ เป็นวิธีการง่ายๆแบบชาวบ้านนะครับ สำหรับผมไวและสิบสามนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ชอบการเกษตรและทำการเกษตร หรือเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ไม่มากก็น้อยในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ